สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับเกม Kingdom Come Deliverance Mod ภาษาไทย ตอนนี้เรามาสู่ในเรื่องของเคล็ดไม่ลับตอนที่ ห้า แล้วนะครับ กับการพาเฮนรี่ไปเรียนหนังสือซื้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 อโอเคครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับคงสงสัยใช่ไหมครับว่าในเกม Kingdom Come Deliverance นั้นมีหนังสืออยู่มากมายนะครับ เราจะอ่านหนังสือพวกนั้นได้ยังไงนะครับ แล้วเราสามารถใช้ประโยชน์จากการอัพทักษะต่างๆของเอ่อของเฮนรี่ได้อย่างไรนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ในตอนแรกถ้าเรามีหนังสือนะครับ แล้วเราเปิดอ่านเนี่ย เฮนรี่จะเจอว่าไม่สามารถอ่านหนังสือได้นะครับ เพราะไม่มีทักษะนะครับ แล้วก็ตัวอักษรในหนังสือนั้นก็จะพิกลพิการนะครับ สลับไปสลับมาทำให้เราอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ จริงๆแล้วในเกม Kingdom Come Deliverance นี้นะครับ ในยุคกลางนั้น การอ่านหนังสือนั้นถือเป็นเรื่องที่หาได้ยากมากเลยนะครับสำหรับคนที่รู้หนังสืออ่านหนังสือเป็นนะครับ เป็นเขาเรียกว่าสิ่งมีค่าอย่างมากนะครับ เฮนรี่เป็นลูกช่างตีเหล็กธรรมดาธรรมดานะครับ ดังนั้นการที่จะเรียนรู้การอ่านนั้นเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะทำให้เฮนรี่สามารถที่จะอ่านหนังสือได้นะครับ เฮนรี่ก็จะต้องไปเรียนหนังสือครับ วิธีการไปเรียนหนังสือนะครับ เราก็จะต้องไปรับภารกิจนะครับมานะครับ ซึ่งชื่อว่าทรงพลังด้วยทรงพลังมากกว่าดาบนะครับ เป็นภารกิจที่เราจะได้รับมอบมาจากเภสัชกรของเมืองรัตเทนั่นเองนะครับ งั้นการที่จะเข้าไปหาเภสัชกรนะครับ จากบ้านของเพชเชกนั้นเราก็ตรงขึ้นมานะครับ ตามเนินมุ่งหน้าไปยังประตูเมืองรัตเทนะครับนะครับ เราก็เดินขึ้นไปนะครับนะฮะนี่ก็คือจะเห็นว่าเรามาถึงประตูเมืองแล้วนะครับ เราก็เข้าเมืองไปครับ โอ้
Halt! Who are you and where are you going?
แต่ว่า นะครับ เฮนรี่เนี่ยเพิ่ง เข้ามา
I'm Henry, son of the Skalitz blacksmith.
ในเมืองเป็นครั้งแรก นะครับก็จะโดน
I'm going to see my liege, Sir Radzig Kobyla of Dvoyitz.
ทหารยาม ดักจับเป็นธรรมดานะครับ
Of course you are, lad, and I'm the
โอเคครับ
Pope.
เพราะว่าเขายังไม่รู้จักเราเองนะครับ
You want
ว่าเป็นใครก็ต้อง หยุดเราไว้ก่อน
makes you think he'll see you?
นะครับ โอเค เราบอกว่าเราเป็นช่างตีเหล็กของเซอร์ลัส ซิกแล้วกันนะครับ
Come on, I'm not some peasant. I'm Sir Radzig's blacksmith and I need to speak with him.
เผื่อเขาจะยอม ให้เราเข้าไปนะครับ
It's my job to stop them.
โอ้ไม่สำเร็จครับ
Now bugger off.
เขาไม่เชื่อว่าเราเป็นช่างตีเหล็กนะครับ นี้เราก็บอกว่าบอกไปตรงๆ ครับว่า
I may not look the part,
จะมา รายงานเรื่องดาบครับ
but I know about honor and duty. And mine is to tell Sir Radzig what happened to the sword he commissioned.
All right then, go ahead. It'll be your skin if Sir Radzig isn't pleased.
โอเคครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าเขาก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะครับ ถ้าเข้าไปโดนทำร้ายถ้าเซอร์ลสิกไม่พอใจก็จัดการเอาเองนะครับ เมื่อผ่านทหารยามมาได้แล้วนะครับ เราก็ตรงเข้ามาในเมืองเลยครับ โอเค พอตรงเข้ามาครับ ก็เราก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปลานกว้างของเมืองนะครับ หลายคนก็ถ้าเคยเล่นแล้วก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือลานกว้างแล้วถ้าทางขวามือก็จะมีแท่นประหารนะครับ โอเค ตรงข้างหน้าเราเป็นโบสถ์ลัตเทนะครับ เมื่อเราสังเกตนะครับ บ้านหลังสุดท้ายนะครับ ที่มีรูปขวดยานะครับ อันนั้นก็คือ เอ่อร้านขายยานะครับ โดยจะมีเภสัชกรนะครับ อยู่เราก็เปิดประตูเข้าไปเลยครับนะครับ เราก็จะเห็นเภสัชกรยืนอยู่นะครับ เภสัชกรคนนี้ก็จะเป็นคนที่รักษาเราด้วยนะครับ แล้วกดคุยกับเขาครับ
Heavens, lad. You're looking bright-eyed and bushy-tailed.
เขาก็บอกว่า โอ้ดีใจที่ได้เห็นนะ ครับ ว่ามี
Last time I saw you, I thought you were ready for the priest.
ชีวิตรอดกลับมาได้นะ ครับ ครับ เราก็ตอบเขาว่า โอเคครับ ผมแข็งแรงแล้ว
I'm feeling as good as new.
I'm glad to hear it.
ครับ ทีนี้คือจุดสำคัญครับ มันก็คือการรับภารกิจก็คือเราสามารถสอนใครสามารถสอนเราอ่านได้บ้างนะครับ เมื่อเรากดคุย ประโยคนี้นะครับ
I want to learn to read.
มันก็จะเข้าสู่
Who should I go and see?
There's a retired scribe in Uzhitz.
ภารกิจ ใหม่นะครับ ที่ได้รับมาใหม่
He could teach you.
นะครับ เขาก็จะบอกว่ามีอารักษ์อยู่ที่เมืองอูชิตนะครับ ที่เราสามารถที่จะไปเรียนรู้กับเขาได้นะครับ โดยให้ภารกิจใหม่ก็คือไปเยี่ยมอารักษ์ในอูชิตนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาดูภารกิจกันนะครับ ก็คือภารกิจที่ว่าก็คือทรงพลังมากกว่าดาบนะครับ โดยให้เราไปเยี่ยมอารักษ์ในอูชิตนะครับ เขาบอกว่าเราก็จะได้เวลาเรียนรู้นะครับ โอเค เราก็จะเริ่มไปนะครับ เรามาดูว่าอูชิตนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ อูชิตก็จะเป็นตัว A สีฟ้านะครับ ก็จะอยู่ห่างไกล ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเดินไปนะครับ ก็จะมองไม่เห็นอูชิตนะครับ แล้วก็เราอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เมืองลัตเทนะครับ ก็ค่อนข้างห่างไกลเลยครับ ทีนี้การทำภารกิจในเมืองอูชิตนะครับ ระหว่างทางที่เราทำเนื่องจากว่าเป็นระยะทางไกลนะครับ เราสามารถที่จะเดินทางไปแล้วก็ทำภารกิจอื่นๆไปด้วยได้นะครับ เพื่อที่จะ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เมื่อเราเดินทางมาแล้วก็ทำภารกิจต่างๆ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่เมืองอูชิตนะครับ ทีนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในการที่เราจะทำภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงนะครับ เราก็จะต้องมีเงินนะครับ อย่างน้อย ห้าสิบ กรอเชนนะครับ ฉะนั้นระหว่างทางนะครับ เราสามารถที่จะทำภารกิจเพื่อเก็บเงินสะสมเงินมาตลอดทางก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็ปฏิบัติภารกิจอื่นไปด้วยนะครับ เดินทางมาอูชิตไปด้วยนะครับ ก็หาเงินให้ได้ แล้วแล้วในที่สุดนะครับ เราก็มาถึงเมืองอูชิตแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับ ตำแหน่งที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวตัว A นะครับ เรามาถึงเมืองอูชิตแล้วนะครับ ถ้าเราดูจากการเดินทางเราจากเมืองรัตเทนะครับ ผมก็เดินผ่านเลเดชโกมานะครับ ผ่านเมืองทาวเบิร์ก แล้วก็มาทางขวาของทาวเบิร์กนะครับ ไปตามทางเพื่อไปยังเมืองอูชิตนะครับ ลำดับต่อไปครับ เราก็ต้องเดินมุ่งหน้าเข้าไปที่เมืองอูชิตนะครับ เพื่อไปหาอารักษ์นะครับ ที่อยู่ที่เมืองอูชิตนี้เพื่อให้เขาสอนหนังสือให้เรานะครับ ก็เราก็เดินตรงไปตามทางนะครับ มุ่งหน้าเข้าไปยังเมืองอูชิตนะครับ ก็เดินไปตามทางนี้นะครับ ก็จะมีเห็นข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นเห็นหมู่บ้านนะครับ ในเมืองอูชิตนะครับ ครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆครับ นะก็จะสังเกตนะครับ มันก็จะมีบ้านอยู่หลายหลังนะครับ แต่ถ้าเราดูนะครับ เราจะเห็นนะครับ เป้าหมายของเราก็คือจะเป็นบ้านที่มีสัญลักษณ์รูปขนนกนะครับ แล้วก็ขวดหมึกนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะฮะ อันนี้ก็คือป้ายที่เราต้องการแสดงว่าเรามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวลองหาทางเข้าก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ ไม่มีนะครับ น่าจะอยู่อีกด้านหนึ่ง โอเค ครับ เราก็เข้าไปเลยครับ โอเค มาถึงประตูแล้วนะครับ เดินเข้าไปเลยครับ อ่า เรียบร้อยครับ พอเข้ามาแล้วครับ เราก็เดินไปทางขวานะครับ โดยปกติแล้วอารักษ์ก็จะนั่งขีดเขียนหนังสืออยู่ที่โต๊ะนะครับ เราก็เข้ามาคุยกับอารักษ์ได้เลยนะครับ โดยการกดกดพูดคุยครับ ตามปกตินะครับ
Good day to you.
เราก็บอกเขาว่าเราอยากจะเรียนรู้ที่จะอ่าน หนังสือนะครับ
I'd like to learn to read.
เขาก็บอกว่า
You? Hmm.
เขาก็จะแปลกใจ นิดนึงนะครับเพราะว่า
You don't look like the makings of a priest or clerk.
ดูเหมือนเราไม่เหมือนนักบวชหรือคนที่จะเป็นเสมียน
But why not?
ที่จะจำเป็นต้องใช้นะครับ
I've taught all sorts. Bear in mind, it won't be all that easy.
แต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร
You'll need plenty of time and a few groschen for my trouble.
แต่อย่างน้อยก็ สอนได้ แต่ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเริ่มเลยหรือ ว่าจะลองกลับมา
All right.
ทีหลังนะครับ
I don't want to waste time.
เราก็เริ่มกันเลยนะครับ
We can get started. The sooner I master it, the better.
โอเค
Very well. I will require some groschen from you, though, and set aside at least a couple of days so I can put you through your paces,
เขาก็บอ กว่า ต้อง จ่ายค่าเรียนหนังสือด้วยนะนะ ครับ
if indeed time is of the essence.
ครับเขาก็ให้เราจ่าย ห้าสิบ กรอเชนนะครับ เราถ้าเรามีเงินแล้วเราก็สามารถได้นะครับ ถ้าไม่มีเราก็ยัง ไม่มีเราค่อยมาใหม่นะครับ
Here are your groschen.
Then we may as well start.
โอเค เราก็เริ่มต้นนะครับ กระบวนการการเรียนการสอนนะครับ
He did break his vow.
ครับ อารักษ์ก็จะสอนเรานะครับ
Better dishonor it
ว่าเออเราจะต้องเริ่มอ่านแบบนี้นะ
follow his.
โอเคอันนี้อ่านแบบนี้นะครับ เมื่อสักระยะเวลาผ่านไประยะเวลาหนึ่งนะครับ เฮนรี่ก็จะ
Wake up, lad.
ได้เรียนรู้
It's time we were getting on.
การอ่านมากขึ้นนะครับ
So, let's see you read a bit.
เอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องโดนทำทดสอบภารกิจแล้วครับ
There's a book here on the table.
ภารกิจของเรานะครับ ภารกิจนี้จะโดน
Try to read it.
Will I manage?
ให้ อ่านหนังสือบนโต๊ะนะครับ
You ought to be able to. It's a simple text.
เป็นข้อความ
Come back once you've worked your way through.
ที่ เราสามารถอ่านได้นะครับ โอเค ไปครับ เดินเข้าไปที่หนังสือนะครับ แล้วก็กดนั่งนะครับ เพื่ออ่านหนังสือนะครับ โอเค เราก็จะมีกฎเพื่ออ่านหนังสือครับนั่นครับนั่นคือว่าวันหนึ่งนะครับ ด้านนอกมีนะครับ จะอ่านยากนิดนึงนะครับ เจ้าของห่านของเขานะครับ พบว่าไปเจอนะครับ อะไรเนี่ยนะครับ ห่านนะครับ แล้วก็เขาก็แรกเขาก็บอกว่าเจอสีเหลืองทองขึ้นมาสองเท่าน้ำหนักนะครับ แล้วเขาก็ไม่เชื่อครับว่าเหมือนกับการเล่นกลต่อมานะครับ เขาก็โอเค แล้วก็ได้เป็นทองคำบริสุทธิ์นะครับ แล้วเขาก็สุดท้ายเขาก็เริ่มร่ำรวยขึ้นนะครับ แล้วเขาก็เอาไข่ของเขาไปขายนะครับ จากนั้นเขาก็เกิดความโลภนะครับ อยากจะเอามันมาเป็นของตัวเองทั้งหมดนะครับ แล้วเขาก็ฆ่าห่านแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ อันนี้ก็คือบทความนะครับ การอ่านตอนแรกๆนั้นจะไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับ
I've read the book.
Wonderful.
โอเค
So tell me, what have you learned?
ทีนี้มันโดยปกติแล้วเราก็จะตอบว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องกับคนกับห่านนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องเราก็กลับไปอ่านอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ทีนี้จากข้อความนะครับ มันจะเป็นเรื่องของคนที่ได้ห่านมานะครับ แล้วห่านนั้นไข่ออกมาเป็นทอง สุดท้ายพอเขาเกิดความโลภนะครับ เขาก็ไปผ่าท้องห่านนะครับ แล้วสุดท้ายเขาก็จะไม่ได้อะไรเลย นั่นก็คือเป็นความโลภจะไม่ได้อะไรตอบแทนนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ ในบทความที่
That being greedy doesn't pay.
เราอ่านไปเมื่อกี้นะครับ
Excellent! You're one of my most talented pupils. You've uncovered the meaning hidden in the letters. Like I told you, books are valuable, and the words that you place in them ought to be no less so.
Does that mean that I can read then?
Yes, you have the foundation. Remember, my boy, the pen is mightier than the sword. To fully learn your way around words will take a lot more reading yet. Now we'll move on to the second lesson,
โอเคครับ เขาก็
which will be much harder.
ให้สิ่งที่ยากขึ้นนะ ครับ ตอนนี้เราต้องมาเรียน
Many books are written in Latin, the language of heretic and religious men.
ภาษาละตินนะ ครับ โอ้ เพราะว่าในยุคกลาง
If you really want to be able to read, there's no getting away from Latin.
นั้นภาษา ละติน นั้นจะเกี่ยวกับ ศาสนา นะครับ
There's a book on the table with some text.
ทุกอย่างส่วนใหญ่มักจะเขียน
Read it and then come back.
เป็นภาษาละตินครับความรู้ต่างๆใน ยุโรปในตอนนั้นนะ
You need not understand it, but you should master the letter.
ครับ คนที่รู้ภาษาละติน ก็จะมีความรู้ค่อน ข้างมากนะ
I only just managed the fable about the goose, and now you're asking me to tackle Latin.
ครับ โอเคครับเฮนรี่ก็เริ่มหงุดหงิดนิดนึงครับ
You're a clever lad. You'll manage.
เขาก็บอกว่าเอาหน้าทำได้ครับ มันก็เป็นหน้าที่ของเราครับ ที่เราจะต้องไปอ่านมันนะครับ โอเคครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ตั้งเลยครับ เปิดอ่านครับ มันก็จะเราก็จะสังเกตคำศัพท์นะครับ หลักๆนะครับ อย่างเช่น Unus est liber malsus ut non aliqua parte profit อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็ลองลองดูครับประมาณนี้นะครับ unus นะครับ ไปครับ แล้วก็ไปหาอะไรที่มันคล้ายๆแบบนี้นะครับ อ้าว อารักษ์เรานะครับ ไม่ไม่ยอมกลับเข้าที่นะครับ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดินกลับเข้าที่นิดนึงครับ โอเค เขาไปนั่งแล้วครับ เราก็เดินไปคุยกับเขาครับ นะครับแล้วก็อ่านหนังสือมาแล้วครับ
I read the page.
So tell me,
มา
Discipule,
ลุ้นกันครับ
what's written there?
เป็นไงกัน โอเค มันก็จะบอกว่า nullus est liber tam malus ut non aliqua parte profit นะครับ บางคนก็จะสับสนกันระหว่างตัวบนกับตัวกลางนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่เราก็ต้อง
Uh,
เอาตัวกลางนะครับ
nullus est
เพราะว่า
liber
มันมีคำว่า nullus
tam malo. Uh,
aliqua parte แล้วก็ prosit นะ
non aliqua parte prosit.
ครับ
Good heavens! Don't tell me you haven't had lessons before.
สุดยอดเลยครับ
Excellent. Well,
จากการเดามั่ว ของเรานะครับจากการ
there's nothing more I can teach you.
จับศัพท์ไม่กี่ไม่มีกี่ตัวนะครับ
Congratulations. You can go and be ordained right away.
Thank you, Domine. I'm feeling a lot uh, wiser.
โอเคครับ และสุดท้ายนะครับ เฮนรี่ก็สามารถเรียนรู้ได้แล้วนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เฮนรี่ก็จะสามารถอ่านหนังสือได้นะครับ ตัวหนังสือที่เฮนรี่อ่านนะครับ ก็จะเริ่มพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งทักษะในการอ่านมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ตัวหนังสือก็จะอ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนังสือนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปอ่านได้นะครับ ครับ ทีนี้พอเสร็จภารกิจพวกนี้นะครับ เราถ้าเราได้หนังสือที่สามารถเพิ่มทักษะนะครับ เราก็จะสามารถกดอ่าน แล้วก็เป็นการเพิ่มทักษะของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งความรวดเร็วอะไรต่างๆ นานานะครับ ครับผม แล้วก็ จบภารกิจของการพาเฮนรี่ไปเรียนหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปพบกันใหม่นะครับกับ เคล็ดไม่ลับ ครั้งต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ